อ่าผมเห็นช่อง
บาเลอร์โอเคไหมครับ
ของบางเรื่องเขา
จับให้แล้วฮะ
สร้างห้องไว้อยู่นะครับ ผมก็เลยเข้ามาจอย อ่าฉะนั้นผมจะขอลัดคิวนะครับหมดในเรื่องเอาลงพรุ่งนี้แทนแล้วผมขอเอานี้ลงก่อน
เซ็ก
มันจะได้ไม่ห่างวัน stream มากเกินไป
อะไรครับหนึ่งวิเหรอ โอเค
โอ้ map นี้ซะด้วยสิ บอกตรงๆแบบนี้ผมไม่ถนัดเลย ผมโคตรไม่ชอบแบบนี้เลย แต่ก็เอาครับ เขาเลือกมาให้เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนตาที่สองแล้วกันเล่นนานๆหน่อย
นะ ด้านซ้ายฮะเป็นคุณซูนะสี เขียวครับนะด้านขวาเป็นคุณเบลเลอร์นะฮะเบลบราวเลอร์นะฮะสี แดงนะครับนะทั้งสองทีมนะใช้เป็นทีมอีรักนะครับ
เออจะว่าไปผมไปเห็น
Building.
trick
New rally point established.
วิธีหนึ่งของอะไรนะผู้เล่นรัสเซียนะครับเขาเล่นแบบ
Unit ready.
ต่อฐานไปข้างบนเรื่อยๆเสร็จแล้วก็
New construction options.
แลกฐานกันอย่างเดียวเลย ว่าผมลองดูดีกว่า มันน่าจะ work อยู่มั้ง ถ้ามัน work ก็โอเคนะถ้าไม่ work ผมก็จะเลิกทำ แต่เห็นเขาเล่นเขาก็เล่นได้กันนะ
Construction complete.
เรื่องของเรื่องก็คือเขา
Building.
trade ฐานกันอย่างเดียวเลยเขาไม่สนใจใครสักคน
New construction options.
แล้วตรงนี้ถ้าวิ่งลงมาข้างล่างนี่โอ้โหเนี่ยฮะล็อกหลบทันครับ ผิวไหวได้อยู่นะตรงนี้แต่ตรงนี้มาเปิดแมปเห็นหมดแล้วนะ อันนี้ก็ล็อกหลบอยู่นะก็กลัวเหมือนกันครับกลัวอะไรครับ กลัวว่าจะโดนป้อมปืนนะฮะ
Complete.
อ่ะจะต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
New construction options. Building.
อืม
Unit lost.
อ้าวแมงมุม กินไปเรียบร้อย
Unit ready. Building. Construction complete.
อ่านั่นอีกตัวหนึ่ง
Unit lost.
อ่ะต่อเรื่อยๆเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
Building.
ผมว่าผมน่าจะไปสร้างชิดๆตรงนั้นหน่อยนะเออแต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไร
Unit ready. Structure sold. Insufficient funds. Cancelled.
Conscript มานะ อาจจะใส่บังเกอร์หรืออาจจะเอามาตีตรง นี้ก็ได้ใครจะไปรู้
Construction complete. Building. New construction.
อันนี้แมงมุมยังไงเอ้ยเข้าได้นะครับนั่นอ่ะโอ้โหจังหวะนี้เป็นจังหวะเดียวฮะที่ แมงมุม มันจะไม่มีโอกาสที่จะยิงได้เลยนะฮะถึงแม้ว่าจะหันข้างหน้าก็ตามเมื่อกี้นะ
เสียเวลาไหมครับเนี่ยเดี๋ยวก่อน
Ore miner under attack.
ไปเร็วเร็ว
Unit ready.
เร็ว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 รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้า
New construction options.
จะพังแล้วนิด เดียว
Ore miner under attack.
อุ้ยทันเวลาพอดี
Repairing.
โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอย่าเลยอย่าเลย
Insufficient funds.
เฮ้ยกัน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  ไม่ไม่ ไม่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 
Ore miner under attack.
เออเฮ้ย
Unit lost.
เสียไปเลยอะ โอ้ยหมาอย่าง
Our base is under attack.
เยอะ โอ้ conscript เอามา speed attack ตรงนี้
Building.
อ่า
Low power.
ใช้วิธีการของโหสัตว์รัสเซียกันดีกว่าครับ
Unit lost.
ในฐานแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุมแมงมุมแมงมุมไม่เอาไม่เอาไม่เอากลับก่อนกลับก่อน
Training.
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่าขายทิ้งก่อน
Ready. Our base is under attack.
อ่ะเดี๋ยวก่อนซ่อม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 
Repairing. Low power.
เงินไม่มีแตกเรียบร้อยอ่ะ
Construction complete.
มาแล้วมาแล้ว
Cannot deploy here.
โอ้ผมว่าผมพลาดนะเนี่ย
Unit ready. Unit lost.
เดี๋ยวก่อน แมงมุมไม่มีนี่หว่าแล้วผมเห็นอะไรเมื่อกี้นี้ โอ้ลูกนี้เอาลูกได้ให้แตกไปเลยดีกว่างั้นอ่ะ อ่า ตั้งสติตั้งสติเอาใหม่เอาใหม่ ยังมึนๆอื่นๆนิดหน่อย
Unit ready. Building. New construction options.
เมื่อกี้เหมือนเห็นนั่นไงของจริงมาแล้วเฮ้ย Desolator Desolator ไม่นะไม่นะไม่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 กัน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 
เนี่ยเดโซวะแล้วโอ้โหเกือบครับนะต้องถอยหลังนะถึงจะป้องกันแมงมุมได้
เออนี่ เอางี้ ผมจะเดินหน้าใช้วิธีการของโฮสารัสเซียเต็มรูปแบบเลยแล้วกัน เดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อน รอเข้ามาแล้วผมผมแลกเทรดฐานแรกเลย โอ เคมาแล้วไปเลยไปเลย โอเค Desolator กันฐานไปนะ เออมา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 เอาฐานแม่ก่อนเลย <laughs> เอาตายเฉยยังไม่ได้ตีเลย แมงมุมไม่ต้องเล่นแล้วต้องยิงทิ้ง
โอ้สั่งยิงลงรถถังครับแต่ว่าตัวเองไม่มีรถถังแล้วนะ โอ้แต่ได้ด้วยครับแต่ว่าที่ฐานตัวเองเนี่ยไม่มีฮะไม่มีรถถังครับ โอ้โหถึงแม้ว่าจะได้เขาครับแต่ว่าตัวเองจะป้องกันไหวหรือเปล่าครับของคุณ บราวเลอร์นะ
โอ้โห
Building.
โอ้โหตอนนี้ยังไงยังไง ก็แพ้
Repairing.
จำนวนน้อยกว่าแล้วก็ตอนนี้เงินไม่มีผมโดนเขาเอาแมงมุมเข้ารถตอนต้นเกมเสียเวลามากเลยตอนนั้นนะ อ่า งั้น final push กันดีกว่า ใช้วิธีการของพี่โฮสัตรัสเซีย
Building.
เทฐานแรกอะ เอาดิ เอาดิจำนวนน้อยกว่า <laughs> แต่ว่าเทฐานแรกอะ จะได้ไหมเนี่ย
โอ้โหแต่จะทันหรือเปล่าครับเนี่ย ผมไม่น่าทันนะบางทีว่าคุณบราวเลอร์น่าจะเอ้ยคุณบราวเลอร์น่าจะแพ้นะเพราะว่า จำนวน ไลโน่มันน้อยกว่านะครับแล้วฝั่งนี้มีเนี่ยทรูเบอร์หรือคนไฟช็อตนะฮะยืนรอแล้วครับ
Player defeated.
นั่นแหละครับผมแล้วเป็นคุณซูนะฮะเก็บชัยชนะไปได้นั่นเองนะครับ โดยเวลาห้านาทียี่สิบเก้าวินาทีนั่นเองนะ
เออผมว่านะจุดที่ผมพลาดก็คือตอนที่แมงมุมเข้ารถนี่แหละ ผมเสียเวลากับตรงนี้มากต้องไปสร้าง Soviet depot แล้วก็รถแรกก็ได้มาเสียอีก ก็คือผมยอมรับนะว่าตอนนี้ผมเล่นเวอร์เวอร์นิดหน่อย คือแบบมันไม่ใช่เรื่องเลยนะคือผมลองใช้เทคนิคของรัสเซียเขาเล่นกันนะ แต่ว่ามันไม่ work อาจจะด้วยเพราะว่าเขาไม่ใช่คนรัสเซียก็ได้ ก็วิธีที่ไม่ work ไม่ทำแล้ว เลิก อ่ะตั้งสติใหม่ก่อน ตั้งสติใหม่ ตั้งสติดีๆ
เช็ค map ไหมฮะ
จูนสมองนิดนึง
ต้องถามนิดนึงนะ
ฮะ change map มันเหรอ
เพื่อความสบายใจของเขาครับ
ขอ country swing แล้วกันนะ
คุณโทนี่สตาร์เข้ามาด้วย
จังหวะนี้
จี จี ฮะ
เป็น map โปรดผมเลย โอเค country swing
คุณโทนี่สตาร์แป๊บนึงนะคุณโทนี่สตาร์ออกไปแล้วโอเคฮะรอเกมนิดนึง
is that okay?
ต้องถามว่า change map ไหมฮะ
เอามัน delay เนี่ยอะตรงนี้เปลี่ยนแล้ว
อ๋อเขาตีสวิงครับโอเคครับ
โอเค โอเค รอบนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ รอบนี้เก็บชัยชนะให้ได้
Is that okay โอเคฮะด่านนี้ใช่ไหมครับได้ครับผม
จูนสมองใหม่ก่อน นิดนึง อย่าเวยเมื่อกี้ อย่าเวยเมื่อกี้ แล้วก็ผมอาจจะประมาทด้วยเพราะว่าผมไม่ชอบแบบนั้น
เกมดูเอส
แล้วผม
โอเค
คือตั้งแต่
น่าจะเลือกเป็น
เล่นมาได้ผมแทบจะนับครั้งเล่นแบบนั้นได้เลย ผมโคตรไม่ชอบจริงๆนะแบบนั้นนะ
สี่คนนะครับนะแบบสี่คนนะครับ ด้านขวาบนฮะเป็นคุณซูนั่นเองนะครับสีเขียวครับ ด้านล่างนะฮะเป็นคุณบราวเลอร์นะฮะสีส้มครับแล้วต้องสองทีมนะใช้เป็นทีมอิรักทั้งคู่นะฮะ
อ่าก่อนอื่นผมต้องดูก่อนว่าเขาจะเล่นเกมยาวหรือว่าเกม
Construction complete. Building.
สั้น
New rally point established.
แต่ผมดูจากสไตล์การเล่นของเขาแล้วน่าจะเล่นเกมสั้นๆนะครับ
Unit ready. New rally point established. Unit ready.
อืม ต้องมาดูกันก่อน
New construction options. Structure garrison. Construction complete.
แล้วก็นะ อีกอย่างหนึ่งคือที่ผมเห็นเมื่อกี้
Structure garrison.
เขาจะตัดโรง ไฟฟ้าก่อนเลย
Unit lost.
ผมจะได้สร้างอย่างอื่นไม่ได้เลย
New construction options.
เพราะถ้าโรงไฟฟ้าหายปุ๊บ
Structure garrison.
สิ่งก่อสร้างอย่างอื่นก็ต่อไม่ได้ กันไว้ให้ดีๆแล้วกัน โอ้โห ล็อกหลบ โอเค
Construction complete.
รถแร่สามคันนะ
Building.
เกมยาวๆหน่อย
New construction options. Training.
ต้องดูก่อนว่าเขาจะทำรถ แร่กี่คันถ้าเกิดเขาทำมาคันเดียวแล้วเขาเอา
New rally point established.
ไรโน่มาปุ๊บ
Unit ready.
ผมต้องยกเลิกทันทีเลยนะ อ่าหลบหลบหลบตรงนี้
Unit ready.
เฮ้ย แมงมุม แมงมุม ไม่นะ ไม่ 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 ไม่เรียบร้อยนั่น
Unit lost. Construction complete. Cannot deploy here.
ไปต่อไปเรื่อยๆ
Building.
รถแร่ออกมาคันนึงอะ
Insufficient funds.
ต้องไปดูตรงนู้นให้เห็น อ่าย้าย เอ็ม ซี วี ขยายฐานการผลิตมาตรงนี้ แต่ผมไม่ย้ายผมก็ค่อยต่อไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุมไม่นะเดี๋ยวกันคันนี้จะเต็มคันนี้จะเต็มคันนี้จะเต็มรอก่อนรอก่อน มันจะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์รอยเดิมมาแล้วถอยออกถอยออกเยี่ยม เออ รอบนี้มีอีกคันหนึ่งช่วยยิงด้วยก็เลยไม่เป็นไร
New construction options. Unit ready.
เปิดตรงนี้ทั่วเลย
Complete.
ต่อไปอีกต่อไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Unit ready.
เขาต่อฐานมาข้างหน้าหรือเปล่าเมื่อกี้
Our base is under
อ่านั่นไงมาแล้วมาแล้วไม่เอาสิครับ โรงไฟฟ้าของผม <laughs> รอบนี้คือการรอบนี้ไม่เทรดละ
Unit ready. Construction complete.
ไปเดี๋ยวรีบขึ้นมาทแลบเลยด่วนๆเลย เขาไม่ได้ต่อมานี่หว่า เมื่อกี้ผมผมเห็นอะไร น่าจะเห็นเงารถถังมั้ง อืมเดี๋ยวก่อนขอเปิดแมปข้างหลังนิดหน่อย รถถังไม่เปิดก็ได้
New rally point established.
มาแล้วครับเดี๋ยวก่อนมาแล้วครับ โอเควาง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  Iron Curtain Iron Curtain ขึ้นต่อขึ้นต่อขอนิวเคลียร์ก่อนนิวเคลียร์ก่อน
บราวเลอร์ เกมแรกรู้สึกคุณบราวเลอร์ดูเหมือนอื่นๆนิดนึงนะเกมแรกนะฮะโอ้นี่ฮะมาตัดกำลังก่อนเลย นี่ฮะโอ้ยน้องหมาวิ่งนำด้วยครับยอดฮะ
อ่าคันหนึ่งก็ยังดีอ่ะ
Construction complete.
เออ ไป Iron Curtain ต่อ
Building.
มาละมาละเดี๋ยวกัน มาอย่างงี้บอริสเลยจัดการ <laughs> เดซงเดซเลตรง Desolator อะไรไม่ใช้ละบอริสนี่แหละคือที่สุด คอรัส War Factory สองอันแล้วเนี่ยใจคอเขาไม่คิดจะสร้าง Battle Lab สร้าง Super Weapon เลยอะนะครับสไตล์การเล่นก็คือจะเล่นเกมสั้นๆจริงๆด้วย ผมแค่ต้องการให้ถึง late game ก็พอเพราะว่าถ้าเกิดมี Super Weapon ผมจะได้เปรียบ
เหมือนบรอลิสลงมาบอลิสบอลิสของใครครับ โอ้เนี่ยของคุณบราวเลอร์ฮะแกบอกว่าการเงินแกเยอะแยะฮะแกไม่สนใจฮะ
เอ๊ะดูกัน ด่าน่ารู้สึกจำนวนจะน้อยกว่าเนี่ย เพราะว่า Factory ผมมีแค่สองที่ ไปดูเขามีกี่ที่สามที่นะโหต่อมาข้างล่างด้วย เดี๋ยวสองสองโอเคหยุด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 กลับมากลับมา มาแล้วมาแล้วยิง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  ช่วยยิงช่วยยิง โหจำนวนน้อยกว่าเลยจริงๆอ่ะ <coughs> เอ่อแต่ไม่เป็นไรครับผมมีบอริสช่วยยิงอยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ยิงมาทีละคันเลย โอ้ยเดี๋ยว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  จำนวนเหลือน้อยจำนวนเหลือน้อยถอยลงมาก่อนถอยลงมาก่อน ไป มากลับเข้ามากลับเข้ามา ไปมาแล้วมาแล้วจัดเลยยิงบอริสยิงบอริสยิงบอริสไปบอริสเป็นโล่บอริสเป็นโล่ อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ดีไม่ดีใช้ที่การยิงอยู่ออกก่อนออกก่อน ไล่เคลียร์รถถังก่อน โอเคโอเค โอ้ยทางไม่ดีมาใหม่อีกครั้งหนึ่งละ
ยังไงครับเดี๋ยวดูนะฮะคุณบราวเลอร์ยังคงเก็บได้ดีอยู่ฮะ แต่ว่าของคุณซูนี่คือ แกก็ยังกันได้เหนียวๆครับแต่ว่านั่นแหละฮะ มี sentry กันออกมาเยอะฮะก็ทำให้การเงินก็ ลดไปเยอะเหมือนกันครับแต่ของคุณซูนี่แกน่าจะมีปัญหาแกปั๊ม Rhino รัวๆครับแต่ว่าแกไม่มี แกไม่มีเอ่อ Battle Lab เลยครับ
เออแอบขึ้นไปข้างบนดีไหมเนี่ยอะ เอ้ยทำไมภาพนวงๆเนี่ยเอ้ยเอ้ยโดนยิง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  เอางี้กลับไปรักษาแผลก่อนดีกว่าโอ้ยโดนยิงงั้นต้องสวนนิดหน่อย เอาหมาขึ้นมาเอาหมาขึ้นมาเอากระเทศมีเอ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้วใส่เลยไป
Warning, Iron Curtain activated. Unit lost. Unit ready.
ไปคันนี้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 เออดี
เปล่าลงรถถังครับ โอ้หายฮะโอ้โห
ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับเพนก่อน เอ้ยลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างตรงนี้มีสำรองอยู่ กันได้กันได้มอริสอุ้ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บไปวางนิวเคลียร์ก่อน ไป
โอ้โหแกเอานิวเคลียร์ต่อเลยฮะของคุณบราวเลอร์นะ โอ้แต่วิ่งเข้ามายากครับเพราะมีเนี่ยบอริสนะ โอ้คุณซูจะแกเก็บยังไงครับเนี่ย
ทำไมอยู่ดีๆภาพมันหน่วงๆเฮ้ยหลงฝูงหลงฝูงเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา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 โอ้นั่นไง เฮ้ยเกมมันหน่วงๆแล้วเฮ้ยกดโอ๊ยกดไม่ติดบ้าเฮ้ยน่าจะได้ขนาดนั้นรถได้รถได้รถได้จะโดนจะโดนจะโดนไม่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 ใช่รถแรก เฮ้ยเอาไงเนี่ยเอาไง
Unit ready.
ไป กันไว้แถวนี้กันไว้แถวนี้ เอาเอาบริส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  กันก่อนกันก่อนกันก่อน เฮ้ย มาไหมมาไหม รอก่อนรอมาในระยะแล้วก็วางเทสลาคอย เอาประเทศจะมาแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน เอ๊ะเตรียมวางเตรียมวาง วาง อุ้ยออกนอกระยะไม่ถึง เอาประเทศมาแล้วใส่เลย เอาคืนหน่อยนิดนึง ปรับเขาให้
นั่นแหละอารอนคาเดนไปครับผมจังหวะนี้คุณซูต้องวิ่งหนีฮะ โอ้แล้วหมดแน่นอนครับ เดี๋ยวถ้าไม่สั่ง control วิ่งไปตรงไหน
ไม่ระแวงฝั่งซ้ายเหรอเฮ้ยนั่นไงจริงๆด้วยกลับมาก่อนกลับมาก่อนกันก่อนกันก่อน ฐานแม่ฐานแม่ไม่แตกครับไม่แตกผมกันอยู่ผมเอาอยู่เอาอยู่เฮ้ยได้ไม่ได้จะแตกไหมโอ้ไม่แตกไม่แตกโอเคขึ้นตรงนี้ อีกกลุ่มหนึ่ง ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเกิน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 อีกกลุ่มหนึ่งออกทางซ้าย อ่ะ sentry gun เอาให้หมดเลย ตรงนี้ไปทางซ้าย โอเคถอยมาถอยมา เราเจ็บหนักเราเจ็บหนักกว่า เฮ้ยขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน มาครับมาแล้วครับ service depot ตั้งล่อไว้ตรงนี้ sentry gun ตั้งล่อไว้ตรงนี้ วิ่งใส่ครับ
Our base is under attack.
เฮ้ยขึ้นมาถ่ายไหมถ่ายไหมเอ้ยไม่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 ถ่ายไม่ถ่ายไม่
Lost.
เฮ้ยมีสี่คันเอาอยู่ไหม เขาจะขายเชื่อไหม นั่นไง
Unit lost.
อ่ะอ่ะเรียบร้อยหมดเลย รีบปั๊มก่อนรีบปั๊ม
Building. Iron curtain
เอาเล่นพร้อมเตรียมตัววิ่งใส่ เอาเอาเอา
ของคุณเราเลยฮะ เอา Iron Curtain วิ่งใส่ครับ ต่อแต่ต่อแต่เรื่อยๆฮะ โอ้สั่งยิงลงกลก่อนเลยฮะจะได้ไม่ต้องสร้าง sentry gun นั่นเองนะ
เฮ้ยนิวเคลียร์เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพหน่วงคือตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวก่อนยิงนิวเคลียร์ลงตรงนี้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวก่อนออกมาไกลๆออกมาไกลๆเลย ออกมาไกลๆเลย ไม่รู้ว่าโดนโดนหรือเปล่า
แต่เขาวิ่งกลับทำไมครับนั่น มันจะลำบากเลยฮะแกวิ่งกลับนั่นแหละแกวิ่งใส่เลยฮะ
อ้าวสรุปคือภาพมันหน่วงครับผมเข้าใจผิดอายเดี๋ยวก่อนแล้วเสียฟรีๆด้วย โอ้ยนั่นไง ไม่เป็นไรเอาคืนตรงนี้ ไปต่อกันต่อกันเซตกันให้หมดเลย ไปคันนึงคันนึง ไป
คุณซูจะมาบวกเลยฮะบอกว่าขอสวนหน่อยละกันแต่ฝั่งนี้ยังไงครับจะทันหรือเปล่า
นั่นไงมาแล้ว โอเคแค่นี้ก่อน ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน เทรดฐานแรกเดี๋ยวก่อนกันฐานตัวนี้ก่อนอ๋อนั่นไงโดนละ แต่ elite ฟรีๆเลยผมไม่น่าเลยเมื่อกี้เนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบน โดนยิงโดนยิงกัน ออกมาตรงนี้จัดเลย
อธิษฐานยังไงฮะ คุณซูมาแล้วฮะ คุณเราเริ่มมาแล้วฮะ
ไม่ได้วะเอารถแรกมากัน ก่อน sentry chopper แทน ไอ้ elite นี่ตัวปัญหาเลยเนี่ย
Unit ready. Construction
โอเคไปก่อนลงมาโอ้ยทำไมภาพมันหน่วงนี่เนี่ยฮะ
Iron curtain
เอากระเทนพร้อม เตรียมตัววิ่งใส่นะ เอ้ยไอ้ไอ้ elite elite ไปไปกันตรงนี้ไป โอ้กว่าจะขึ้นมาได้ ช็อตไปทีเดียวครับ มันจะทำอะไรได้เนี่ย เออ flak track หาใช่ปัญหาไหม ไรโน่ตรงนี้หมดใช่ไหมถ้าไปถึงฝั่งแหกปุ๊บก็ตั้งป้อมแล้วยิงเลยจบ เดี๋ยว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  ก่อน
Primary building selected.
คันนึงเออ โอเคเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเอาเทสวิ่งใส่อ้าวมันวิ่งใส่ก่อนแล้ว
โอ้โหนี่ใส่รอนกระเทนวิ่งใส่ฮะ โอ้โหคุณซูต้องสั่งวิ่งเลยนะต้องสั่งถอยครับ
เออไอ้ไรโน่ฝูงนั้นช่างหัวมันครับ จัดการตรงนี้เอ้ยปักแท็กมาปักแท็กมานั่งลงก่อนนะ โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนข้างหลังก็โดน แยกสองที่ข้างหน้าก็โดน เอ้ยตามไม่ทันมันวิ่งเร็ว เดี๋ยวก่อนฟอร์ชิล อ่า ไปแล้วครับ สวย ตรงไหนโอ้ โอ้ตามไม่ทัน ตรงนู้นโดนอยู่ ขอไปตรงนู้นก่อนขอไปตรงนู้นก่อน โอเคเทรดฐานตรงนี้ การเทรดฐานอีกทีนึง แต่คราวนี้ถูกที่ถูกเวลานะ ช่างหัวมันไอ้สามบังกันไหนอิลิตัวนั้นอ่ะปล่อยมันไป ไปปักแท็กปักแท็ก
แต่คุณบราวเลอร์แกไปเล็งที่ นัวแกไม่ได้เล็งที่สามบ้างนะ แกบอกว่ายังไงก็ตามวิ่งไม่ทันนะ
โอเคสวย โอเคตรงนี้จัดให้หมดเลย เอาเอาเอามาแล้วขึ้นขึ้นขึ้น โอ้เสียไปคันนึง
โอ้แล้วตรงนี้หมดเหมือนกันครับโอ้โหสร้างลงรถถังไม่ได้เลยฮะ โอ้โหสามบังนี่หมดก็จบเลยฮะของคุณซูนะอ๋อแล้วดูนะคุณบราวเลอร์เกมไม่สนใจเลยสามบังเนี่ยแกบอกปล่อยมันไป
ปล่อยมันไปครับไอ้คันนั้นอะ เทฐานเลยดีกว่าเหลือที่สุดท้ายละ โอ้โอ้ โอเคครับถือว่าเสมอกันนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง ไว้มาเล่นด้วยกันอีกทีวันหลังนะ
มาเลยฮะโอ้นี่ไม่สนใจด้วยฮะไลโน่ไม่สนใจด้วย โอ้แล้วจบครับ เกือบพังเหมือนกันฐานใหญ่ของคุณบราวเลอร์นะฮะ สุดจัดจริงๆฮะแล้วคุณบราวเลอร์เก็บชัยชนะไปได้ในเกมนี้นะฮะด้วยเวลา สิบสามนาทีสามสิบเก้าวินาทีนั่นเอง
อย่างแรกสุดที่ต้องพูดถึงเลยของรอบนี้ก็คือเขาใช้ทริคเดิมแล้วคือผมรู้แล้วผมก็เลย เอาออกทันนะครับก็เลยก็เลยไม่โดนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีรถได้อีกคันนึงช่วยยิงอยู่ก็เลยไม่เป็นไร แล้วส่วนตรงนี้ ผมว่าผมผมโอเคกับตรงนี้นะเนี่ย ผมผมให้ผมให้บอริสเป็นโล่แล้วก็เอาเรโน่วิ่งไล่ไถแล้วก็บอริสก็ช่วยยิงอยู่ก็เลยชนะตรงนี้ไป แต่ว่าก็มีช็อตหนึ่งที่เกือบจะแพ้เหมือนกันก็คือตอนที่รถเหลือน้อยกว่านะครับตอนที่รถเหลือน้อยกว่าผมก็ใช้บอริสช่วยเป็นโล่เหมือนกันนี่แหละ ถ้าไม่ใช่ Battle Fortress ก็เหยียบบอริสไม่ตายครับก็นี่คือข้อดีของ unit พิเศษนั่นแหละแต่มีอีกช็อตหนึ่งที่ผมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ก็คือตอนที่ผมปล่อยนิวเคลียร์ลงไป คือตอนนั้นด้วยความที่ภาพมันหน่วงหรือยังไงก็ไม่รู้ผมเลยเข้าใจผิดว่าผมปล่อยนิวเคลียร์ใส่รถถังของตัวเองทั้งนั้นที่มันไม่ใช่มันแค่ภาพหน่วงเฉยๆแล้วมันกระตุกนิดนึงแต่ผมก็ยอมรับนะครับว่าผมพลาดจริงๆไม่น่าเลยตรงนั้นช็อตสุดท้ายที่เขาเอา elite มาวิ่งไล่ป่วนทางผมนี่มันโคตรป่วนจริงนะครับเนี่ย แบบวิ่งไล่ตามก็ไม่ทันนะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกพูดคุยบอกกล่าวกันได้นะครับ ก็แต่ขอความกรุณาอย่างเดียวคือคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ เพราะว่าถ้าใครเปิดมานี่ด่าพ่อล่อแม่นะผมผมแบนที่ออกจากช่องหมดเลยนะ คือไม่ต้องสงสัยด้วยครับว่าคอมเมนต์พวกคุณเหล่านั้นหายไปไหนหมด ผมแบนทิ้งหมดเลย ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆทุกวันนะครับ แล้วก็เพื่อจะได้ช่วยให้ผมไปถึง หนึ่งพัน Subscriber เร็วๆนะครับ ก็สำหรับหมดเนื้อเรื่องก็จะเอาไว้ลงกันพรุ่งนี้แล้วกัน ถ้าหากว่าชอบแนวทางการตัดต่อวิดีโอแบบนี้ก็บอกกันได้นะครับ เพราะว่าผมจะได้ทำเพิ่มอีกแต่ว่าก็ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนิดนึง เพราะ ซี จี มันเยอะมาก <laughs> ทำค่อนข้างอยู่นานพอสมควรนะครับคลิปนี้ สองวันเต็มๆ <laughs> ส่วนภาพ background ที่อยู่ด้านหลังนี่ไม่ใช่เป็น mod ใน Red Alert นะครับ มันเป็นฝ่ายหนึ่งใน Metal Omega นะครับ ซึ่งก็เป็นอ่าอีกภาคหนึ่งของ Command and Conquer นะครับ ก็มันก็สนุกดีนะครับผมเล่นอ่ะ มันก็มีอะไรให้เล่นหลากหลายเยอะดี นี่ผมเล่นแบบเป็นทีมสองต่อสองแบบ ของเล่นใหม่โคตรเยอะแล้วนี่เป็นฝ่ายแบบผมไม่รู้จักเลย <laughs> คือเล่นไปเล่นไปนี่ก็ต้องจำเยอะพอสมควรนะครับ คือมันก็มีอะไรให้จำให้เล่นเยอะแยะมากกว่า Red Alert อีกนะครับเนี่ย gameplay ก็เหมือนกันนะครับคลาสสิกเหมือนกัน แต่ว่าแค่มีฝ่ายเพิ่มเข้ามา นอกจากเรียก Allied กับยูริมีฝ่ายโฟนหรืออะไรสักอย่างครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงเหมือนกัน <laughs> น่าจะเป็นโฟนนะครับผม เพราะผมฟังที่ไอตัวยูริมันพูดโฟน doesn't fall แบบนี้ครับ น่าจะใช่สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับ ผมขอตัวชิ่งไปก่อนแล้วกัน วันนี้ก็พอแค่นี้กันนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย